สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะใครที่มีอาการปวดหลังปวดเข่ามาฟังไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนสามท่าบริหารนะคะสำหรับคนที่ปวดหลังแล้วก็มีอาการปวดเข่าอยู่ด้วยนะ หรือว่าคนที่มีอาการปวดเข่าเราก็ต้องบริหารให้ถูกเพื่อป้องกันภาวะอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ ก่อนอื่นเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้นิดนึงนะคะ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้กดเลขหนึ่งให้นิดนึงนะคะ ฝ่ายโสดบอกว่าชัดเจนดีนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังนะ หรือว่าดูไลฟ์สดอยู่นะ ให้กดแชร์กดบันทึก เอาไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ เพราะคลิปเราเนี่ยหายากมากๆ เนื่องจากว่าเพจเราจะไม่มีการยิงแอดโฆษณาทั้งนั้นนะ ใครที่เข้ามาเจอกันแล้วถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้เจอกัน เก็บเขาเรียกว่ากดแชร์กดบันทึกไว้ดูย้อนหลังนะคะ ได้ยินเสียงนี้แล้วกดเลขหนึ่งให้นิดนึงค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ทีเนี้ยทุกท่าที่เราบริหารนะคะ เราจะอยู่ในท่านอนหงายเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะต้องทำความเข้าใจดีๆเลยนะคะ ว่าแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะตั้งแต่คออกและหลังล่างจนถึงก้นกบตรงนี้จะต้องอยู่ในแนวเขาเรียกว่าแนวแนวปกติของเขานะคะที่เขาเรียกว่า neutral spine แบบนี้นะแต่ละระดับจะมีความโค้งความเว้าไม่เหมือนกันเนาะถ้าเกิดใครแบบไหล่ห่อหลังค่อมมากๆให้หาหมอนอะมาลองตรงศีรษะนะคะแต่ใครสามารถนอนราบได้อย่างสบายๆไม่มีอาการอะไรก็สามารถนอนราบได้เลยนะคะและอีกอันนึงค่ะระหว่างบริหารนะท่านอนหงายท่านี้นะคะเราจะให้เอามือนะไว้ตรงหลังล่างนะคะคือไว้ตรงช่วงความโค้งเว้าตรงหลังล่างช่วงนี้นะคะนะเวลาเราเท้าเอวอ่ะเราจะเจอขอบกระดูกกระดูกเอวเราหรือขอบกระดูกเชิงกรานเราเนาะเราจะเอามือไว้ทางหลังล่างตรงนี้นะคะตรงช่วงนี้นะสองข้างซ้ายขวานะคะไม่ไม่ทับตรงแนวกระดูกสันหลังตรงกลางนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่สำคัญแนวกระดูกสันหลังต้องอยู่ในแนวความโค้งปกติเท่านั้นนะคะโอเคท่าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นท่าที่เราฝึก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขานะคะให้เราชันเข่า ขึ้นข้างหนึ่งนะเราจะฝึกขาข้างนี้เนาะเราจะเกร็งหน้าท้องกดหลังติดมือที่เราวางไว้ทางด้านหลังนะเราจะเกร็งกดหลังเนี่ยติดมือแล้วล็อกไว้ให้นิ่งแต่เราจะไม่ไม่เกร็งจนหลังค่อมแบบเนี้ยไม่เอานะคะมันต้องมีความโค้งนิดๆเนาะ ระหว่างที่เราบริหารหลังแนวกระดูกสันหลังและหลังเราต้องนิ่งตลอดนะคะเกร็งหน้าท้องนะคะล็อกหลังให้นิ่งแล้วเราจะยกขาขึ้นมานะความสูงเท่ากับ เข่าที่เราตั้งชันนะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและค่อยๆวางลงช้าๆนะเราจะวางลงช้าๆเพราะว่าเราจะบริหารทั้งท่าที่ขาขึ้นและขาลงนะคะ เราจะล็อกหลังให้นิ่งแล้วยกขาขึ้นมาค่ะความสูงแค่เข่าที่ตั้งชันพอนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้และค่อยๆวางลงช้าๆนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายนะเมนหลักเนี่ยอ่ะเกร็งแล้วยกขึ้นนะคะเมนหลักเลยค่ะ target กล้ามเนื้อที่เราฝึกคือมัดนี้แต่ว่ากล้ามเนื้อด้านรอบทั้งหมดเขาจะเป็นตัวที่ช่วยประคองพยุงนะคะเป็นกล้ามเนื้อช่วยในการสนับสนุน support ให้ให้เราอะออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นลงแบบนี้นะคะเราจะทำช้าๆเนาะตอนจังหวะที่ลงเราก็ออกกำลังกล้ามเนื้อเช่นเดียวกันนะคะทำข้างละสิบห้าครั้งถือว่าเป็นหนึ่งรอบถ้าเกิดเราทำรอบแรกรอบเดียวละแล้วเรารู้สึกสบายค่ะให้ทำรอบที่สองอีกสิบห้าครั้งถ้ารอบที่สองยังสบายอยู่ให้ทำรอบที่สามอีกสิบห้าครั้งนะคะแต่ถ้าเกิดรอบเดียวแล้วเมื่อยแล้วพอแล้วแค่นั้นพอที่สำคัญหลังต้องล็อกนิ่งๆไม่ขยับนะเพราะว่าเพราะว่าบริหารท่านี้ถ้าเกิดหลังไม่ล็อกนิ่งอาจจะทำให้เราปวดหลังเรื้อรังได้เช่นเดียวกันนะคะท่าที่สองเราจะอยู่ในท่านอนตะแคงนะคะท่านี้เราต้องหาหมอนมารองศีรษะด้วยนะคะอ่ะนอนตะแคงนะคะเพราะว่าถ้านอนตะแคงเราต้องเอาหมอนมารองหรือว่าเอามือรองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่ในท่านอนตะแคงเนี่ยเราจะมีความสูงของบ่าถ้าเกิดเราไม่มีอะไรมารองคอเราจะหักแบบนี้นะคะแนวกระดูกสันหลังมันก็จะไม่อยู่ในแนวที่ตรงกันเนาะท่านี้ค่ะเราจะฝึกกล้ามเนื้องอสะโพกเดี๋ยวเราเอาโมเดลอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทางนักกายภาพเขาถือดูอ่าเราจะอยู่ในท่านอนตะแคงนะคะท่านอนตะแคงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เนาะเราจะอยู่แบบนี้นะคะแนวกระดูกสันหลังเห็นไหมคะตรงช่วงนี้ก็ต้องอยู่ในแนวที่เป็นเส้นตรงเนาะเราจะฝึกกล้ามเนื้อกลางสะโพกนะคะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเดินได้อย่างมั่นคงนะคะใครที่กล้ามเนื้อมัดนี้ไม่แข็งแรงเราจะเดินลักษณะเหมือนแบบเป๋ๆอะนะคะโอเคอ่ะทีนี้นะคะขาล่างเราจะงอนะคะข้างเดียวเราฝึกอยู่ข้างบนมือเท้าสะเอวนะคะถ้าเกิดเรามีคนอยู่ที่บ้านให้เขาช่วยดูว่าในส่วนของกระดูกสันหลังช่วงคอช่วงหลังเขาเรียกว่าคออกหลังก้นกบเนี่ยตรงกันไหมนะคะแล้วก็เราจะเหยียดขาข้างที่เราจะฝึกอะเหยียดตรงขึ้นมานะคะขาเนี่ยเส้นของขาค่ะจะเป็นแนวเส้นเดียวกับลำตัวเลยนะคะและเราก็จะกางข้อสะโพกข้อสะโพกในการกางอะค่ะเขาจะกางได้แค่ประมาณสี่สิบห้าองศาแค่นั้นนะคะเนาะแล้วก็วางนะคะวางแค่ตรงแนวเท่านี้พอนะคะจังหวะที่กางขึ้นนะคะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและวางนะคะตรงนิ้วโป้งนะคะพยายามเอานิ้วโป้งอ่ะมาแตะตรงบริเวณหลังนะคะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าเฮ้ยกระดูกสันหลังเราไม่ได้ขยับนะเราแค่กางแค่ข้อสะโพกนะคะกางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็วางนะคะอีกอันนึงค่ะที่จะสามารถช่วยเราได้คือเราจะเอาตรงมือเราเนี้ยแปะตรงนี้นะคะอ่ะเอายังไงดีเนี่ยแปะ เอาโอเคอ่ะแปะประมาณนี้ก็ได้ค่ะ คือกล้ามเนื้อที่เราฝึกอ่ะจะฝึกตรงกล้ามเนื้อด้านข้างข้อสะโพกตรงนี้เลยนะคะ เนาะเราจะกางขึ้นแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และวางนะคะที่สำคัญค่ะหลังต้องอยู่นิ่งๆหลังต้องไม่ขยับนะทำสิบห้าครั้งต่อหนึ่งข้างถ้าเกิดสิบห้าครั้งแล้วเราสบายๆนับพักไม่เกินสามสิบวินาทีอะค่ะก็ทำต่ออีกนะคะ ที่สำคัญนะเราเราจะไม่งอเขาเรียกว่าแนวโน้มอะของคนไข้ทั่วไปอะเราจะงอข้อสะโพกช่วยในการกางซึ่งอันเนี้ย จะไม่ถูกต้องนะคะให้เรา ขาเนี่ยตรงกับตรงแนวลำตัวนะคะเนาะอันนี้คือท่าที่สองนะคะอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถเพิ่มความแข็งแรงได้คือหาสายรัดข้อเท้าค่ะหรือถุงทรายมารัดที่ข้อเท้าเพื่อ เพิ่มแรงต้านนะคะอ่ะท่าที่สามเรียกว่าท่าหอยแครงไหมเรียกกาบหอยหอยแครงประมาณนั้นนะคะอ่ะท่านี้ค่ะเราจะงอเข่างอสะโพกแบบนี้นะคะแล้วก็ส้นเท้าเราเนี่ยตรงกับก้นกบเนาะอย่างที่เราบอกว่าในแนวช่วงกระดูกสันหลังช่วงคอ แล้วก็ตรง กลางอกนะคะแล้วก้นกบหรือหลังเนี่ยตรงกันแล้วนะคะตรงส้นเท้าเนี่ยก็จะตรงกับก้นกบนะคะมือเท้าสะเอวเหมือนเดิมค่ะ เราจะกางข้อสะโพกออกนะคะนี่ก็บริหารข้อสะโพกนะคะ อันนี้ก็ค้างไว้ให้เรารู้สึกแบบเหมือนจะสั่นนะคะแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วค่อยๆ หุบลงช้าๆเนาะค่อยๆกางนะคะให้กางจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแรงสั่นนิดๆโดยที่หลังเราจะต้องไม่ขยับเลยนะคะนับหนึ่งถึงห้า แล้วก็วางนะคะอ่ะลองกางจนสุดสิคะแล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มสั่นอันนี้สั่นไหม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ววางนะ ที่สำคัญหลังไม่ขยับนะที่ต้องกางจนเรารู้สึกกล้ามเนื้อสั่นก็คือว่ามันคือช่วงแบบสุดท้ายแล้วที่กล้ามเนื้อตรงองศาท้ายๆอ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะมันจะมีความล้าๆแล้วก็สั่นๆนิดนึงนะคะทำแบบนี้สิบห้าครั้งต่อหนึ่งข้างต่อหนึ่งเซตนะคะใครทำเซตเดียวแล้วสบายไปต่อเซตที่สองใครทำเซตที่สองแล้วสบายต่อเซตเซตที่สามแต่ถ้าใครใครทำสามเซตแล้วมันยังสบายมากๆหา เอ่อเขาเรียกว่าแผ่นสายรัดยางยืดอะค่ะมารัดตรงนี้เพื่อเพิ่มแรงต้าน นะคะอ่ะทีนี้ค่ะเหตุผลที่เราบริหารเข่าและเราต้องบริหารข้อสะโพกด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อในส่วนของ ของข้อเข่าและข้อสะโพกอ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อท่อนท่อนเดียวกันแล้วมันมีการเชื่อมโยงของมัดกล้ามเนื้ออยู่นะคะคนที่มีอาการปวดเข่าอ่ะจะมีลักษณะของอาการเนี่ยปวดตึงปวดรั้งแล้วก็ข้อสะโพกเนี่ยอาจจะมีภาวะติดติดรั้งหรืออ่อนแอร่วมด้วยได้นะคะทีนี้สอนท่าสุดท้ายท่ายืดข้อสะโพกนะคะทำท่ายืด เลขสี่นะคะอ่ะขอเอาหมอนอ่อนนิดนึงนะ ท่านี้ง่ายมากๆนะคะแต่ท่านี้ข้อควรระวังใครที่ไปมีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นอยู่เนี่ยในระยะที่แบบมันยังปลิ้นยังแตะยังปีกปริอักเสบอย่าเพิ่งทำนะแต่ถ้าเกิดใครที่ปวดตึงปวดหลังปวดเรื้อรังไม่มีภาวะหมอนรองกระดูกปิ้น ปริแตกอันนี้ทำได้นะทำขาไปเลขสี่นะเราจะยืดข้างนี้ใช่ไหมคะเอาขาขึ้นมานะแล้วก็เอามือประสานกันที่ใต้ข้อพับหรือเหนือข้อพับก็ได้ค่ะเราจะกอดเข่าเข้าไปนะคะให้รู้สึกตึงๆที่ข้อสะโพกตรงนี้เนาะให้รู้สึกแค่ตึงๆเท่านั้นเราจะไม่ยืดจนเจ็บ หรือตึงมากเกินไปเราจะยืดร่วมกับการหายใจการหายใจเราจะหายใจสบายๆผ่อนคลายนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะเพื่อกระตุ้นระบบประสาทที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเราผ่อนคลายและ มันจะช่วยทำให้การยืดคลายกล้ามเนื้อตรงนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครแบบยิ่งเจ็บยิ่งดีนะคะ ยืดจนเจ็บจนตึงอันเนี้ยมันจะกระตุ้นทำให้มันเกิด stretch reflex ก็คือมันจะเกิดแรงต้านทำให้ไอ้ที่ท่าที่เรายืดอะมันจะไม่ยืดนะคะเพราะฉะนั้นยืดแค่พอตึงหายใจเข้าออกสบายๆผ่อนคลายค้างไว้สามสิบวินาทีหรือหกสิบวินาทีนะคะทำ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งข้างพอนะคะโอเคอ่ะวางลงค่ะอ่ะวันนี้นะคะใครที่มีอาการปวดหลังปวดเข่าให้ฝึกสามท่านี้ สามท่าบริหารกับหนึ่งท่ายืดนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีอาการแบบเขาเรียกว่า ปวดเข่า ถึงยังไม่มีอาการปวดหลังก็ต้องฝึกแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดฝึกไม่ถูกต้องอะค่ะ นอกจากจะบริหารเข่า ได้แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของอาการปวดหลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะใครมีคำถามอะไรนะหรืออยากให้เราออกแบบท่าบริหารอะไรที่เกี่ยวกับอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเนาะแล้วก็พิมพ์อาการที่เราเป็นอะว่าเราเป็นอะไรอย่างไรนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปทำไลฟ์สดแบบเนี้ยให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะการรักษาทางกายภาพหรือท่าบริหารทางกายภาพต้องเป็นต้องเป็นท่าบริหารที่เหมาะกับสาเหตุที่เราเป็นนะคะแล้วเราต้องทำได้อย่างถูกต้องด้วยความระมัดระวังการบริหารทางกายภาพที่ถูกที่ถูกจะไม่ทำให้เราบาดเจ็บเพิ่มขึ้นแต่จะทำให้เราแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆอาการดีขึ้นจากอาการที่เราเป็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการมีอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันค่ะวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีนะคะ